ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว เกนชินอิมแพ็ค ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนับคะแนนของ Artifact ในแบบที่ผมใช้ในการนับ Artifact ตัวเองนะครับ ว่าเอ่อ Artifact ที่เราทำเนี่ยมันได้ประมาณนี้มีออฟรองประมาณนี้ มันน่าจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ มันควรจะใช้กับตัวละครที่เรากำลังจะปั้นเนี่ยมันพอหรือยัง หรือมันควรจะไปหาชิ้นใหม่ที่ดีกว่านี้ เพราะว่าในการฟาร์ม Artifact แต่ละครั้งเวลาเราลงดันแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เรซินค่อนข้างเยอะก็คือ ยี่สิบ เรซินวันหนึ่งก็จะลงได้แค่ไม่ถึง สิบ ครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เรามี Artifact อยู่ในมือแล้วเนี่ย แล้วเราคิดว่า เอ๊ะ Artifact อันเนี้ยมันน่าจะพอแล้ว มันก็ทำให้เราสามารถที่จะหยุดปั้นตัวละครตัวที่เรากำลังปั้นอยู่ แล้วก็ไปเริ่มปั้นตัวละครตัวอื่น เพื่อเอาเข้ามาทำให้ทีมของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งมากขึ้น อ่ะ ซึ่งวิธีการนับคะแนนเนี่ยจะเป็นยังไง ก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สำหรับ Artifact นะครับ ที่เราจะฟาร์มเนี่ยมันจะเป็น Artifact ห้า ดาวก็คือเป็นสีทอง เราจะเริ่มฟาร์ม Artifact ห้า ดาวพวกนี้ได้ตอนที่เรา เอ อาร์ สี่สิบห้า ขึ้นไป ซึ่งตอนที่เราฟาร์มในดันเนี่ยมันจะ drop มาประมาณ หนึ่ง หรือ สอง ชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมี อ่า แต่ละชิ้นที่เราได้มาก็จะมีออฟรองเป็นออฟรองทั้งหมด สาม ออฟ หรืออาจจะเป็น สี่ ออฟ ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงเราว่าเราได้อะไรเนาะ บางครั้งก็จะออกมาเป็น สี่ ออฟ แบบนี้เลย บางครั้งก็ออกมาเป็น สาม ออฟ เราก็ต้องไปเลือกออฟรองว่ามันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการใช้ไหม ถ้ามันตรงเราก็สามารถเอาอันเนี้ยมาตีบวกต่อได้เลย โดยการตีบวกเนี่ยมันจะสุ่มเพิ่มค่า stack ของแต่ละออฟที่เป็นออฟรองให้เราตอนเลเวลสี่ เลเวลแปด เลเวล อ่า สิบสอง เลเวลสิบหก แล้วก็เลเวลยี่สิบ ก็คือทั้งหมด ห้า ครั้ง ถ้าสมมุติว่าในตอนแรกเนี่ย Artifact ห้า ดาวของเราอ่ะมันได้มาเป็น สาม ออฟแบบเนี้ย แล้วแต่ละออฟทุกออฟมันได้ใช้หมดเลย ก็คือเราจะได้ สาม แต้มมาตอนเริ่มต้น แต่ถ้ามันได้มา สี่ ออฟแบบนี้ แล้วทุกออฟเราได้ใช้หมดเลย มันก็จะได้ stack เริ่มต้นมาเป็น สี่ คะแนนตั้งแต่เริ่มต้นเลย อ่ะ พอได้ สี่ คะแนนมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราตีไปคือตอนเลเวลสี่ เลเวลแปด เลเวลสิบสอง เลเวลสิบหก แล้วก็เลเวลยี่สิบ แล้วมันออกออฟที่เราต้องการทั้งหมดเลย มันก็จะได้เพิ่มมาอีก ห้า คะแนน รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น เก้า คะแนน ก็คือคะแนนเริ่มต้น สี่ แล้วก็คะแนนที่เราตีออกอีก ห้า ครั้ง รวมกันเป็น เก้า คะแนน แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็น Artifact ที่เป็น สาม ออฟแบบนี้ แล้ว สาม ออฟเนี้ยมันได้ใช้หมดเลย ก็คือได้คะแนนเริ่มต้นเป็น สาม แต้ม พอตีไป ห้า ครั้งจนเลเวลยี่สิบ ปุ๊บ มันได้ออฟที่เราต้องการหมดเลยทั้ง ห้า ครั้ง ก็จะได้อีก ห้า แต้ม Artifact นี้ก็จะมีคะแนนเต็มได้ทั้งหมด แปด อ่า คือคะแนนเต็ม เก้า แต่ว่าจะได้เต็มที่ก็คือ แปด แต้มเท่านั้น ก็คือมันจะได้เป็น แปด เต็ม เก้า อ่ะ ทีนี้ในการนับออฟรองแต่ละออฟเนี่ย ออฟรองแต่ละครั้งที่เราตีลงไปมันจะมีเรื่องของ tier ด้วย ก็คือมี tier ต่ำ tier สูง มันจะสุ่มว่าในแต่ละครั้งที่เราตีลงไปมันจะได้เป็น tier ต่ำหรือจะได้เป็น tier สูง ซึ่งผมไม่สนใจเรื่อง tier นะ ว่ามันจะได้ tier ต่ำหรือ tier สูง แค่ให้มันออกในออฟที่เราต้องการก็พอ ซึ่งในลักษณะของ tier ต่ำ tier สูงมันเป็นยังไง มันมีค่าเฉลี่ยประมาณไหน เดี๋ยวไปดูในตารางกันเลยครับ ตารางนี้นะครับจะเป็นตาราง tier ของออฟรองของ Artifact เวลาเราตีขึ้นแต่ละช่วงเนี่ย อย่างเช่น ช่วงที่เป็นเลเวลสี่ เลเวลแปด เลเวลสิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ มันก็จะมีการสุ่มเพิ่มออฟรองในแต่ละออฟเข้าไปใช่ไหมครับ ทีนี้ผมตัดมาแค่เฉพาะส่วนที่เป็น Attack Percent แล้วก็ เอช พี Percent Crit Rate Crit Damage อี เอ็ม แล้วก็ อี อาร์ ก็คือเป็นค่าที่เราจำเป็นต้องใช้ในออฟรองของ Artifact ส่วนใหญ่ตัวละครแต่ละตัวก็จะเน้นค่าประมาณนี้ ทีนี้อย่างใน Attack Percent เนี่ย เราจะเห็นว่าที่ tier หนึ่ง ก็คือ tier ต่ำสุดเนี่ย มันจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง อ่า ในขณะที่ tier ที่สอง ก็คือ tier ที่สูงขึ้นก็คือจะได้ สี่จุดเจ็ด tier สาม อยู่ที่ ห้าจุดสาม แล้วก็ tier สูงที่สุดก็คือ ห้าจุดแปด อ่า ทีนี้ค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้าแปด ผมก็ปัดเป็น ห้า ไปเลย ในขณะที่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ tier ต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง tier สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เหมือนกัน Crit Rate tier ต่ำสุดคือ สองจุดเจ็ด tier สูงสุดคือ สามจุดเก้า ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม Crit Damage ก็คือ tier ต่ำสุด ห้าจุดสี่ Crit อ่า แล้วก็ tier สูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ครับ ก็ปัดเป็น เจ็ด ไป แล้วก็ไอค่าชำนาญธาตุเนาะ Elemental Mastery ก็ tier ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก tier สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ ก็ปัดเป็น ยี่สิบ แล้วก็ อี อาร์ ก็คือฟื้นฟูพลังงาน tier ต่ำสุดก็อยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วก็ tier สูงสุดจะอยู่ที่ หกจุดห้า ก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ก็ปัดเป็น หก ไป ทีนี้เราก็สามารถเอาค่าตรงนี้ไปหารกับตัว Artifact ที่เราตีได้ เช่น สมมุติเราตีตัว Crit Dam ไปที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด มันก็คือถ้า ยี่สิบแปด หาร เจ็ด เนี่ย ก็คือ สี่ ครั้ง แบบนี้ อ่า ก็คือ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เราก็จะรู้ว่ามาลงที่ Crit Dam ทั้งหมด สี่ ครั้งก็ได้ไป สี่ คะแนน หรือว่าเราตี Crit Rate ได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ประมาณ สิบสอง คะแนน อ่ะ ไม่ใช่ สิบสอง ครั้ง คือตีไปลงที่ Crit Rate สิบสอง คะแนน ก็คือเอามาหารสาม อ่ะ สิบสอง หารสาม มันก็จะได้ สี่ ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ แต้ม แบบเนี้ย หรือว่าอย่าง Attack Percent ถ้ามันได้ประมาณสักสมมุติตีไปได้ประมาณสัก สิบหก เศษๆ มันหารหาร ห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เศษๆ ใช่ไหมก็ปัดเป็น สาม ไปแบบเนี้ย ก็จะได้ประมาณ สาม แต้ม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการนับคะแนนนะครับ อันนี้มันจะเป็น Artifact ของจงลี่ที่ผมทำไว้เนาะ ก็จะมีชิ้นดอกไม้เป็นเซตโนเบสก็ตอนที่ได้มาเนี่ยมันมีแค่ สาม ออฟ ก็มีค่าชำนาญธาตุ มี Crit Dam แล้วก็มี Attack Flat ซึ่งทั้ง สาม อันนี้มันได้ใช้แค่ Crit Dam อันเดียว Attack Flat เนี่ยมันน้อยเกินไป ผมก็เลยไม่นับละกัน ก็จะได้มาที่ หนึ่ง แต้ม พอตีขึ้นเลเวลสี่ ผมได้ Attack Percent มาก็ได้อีก หนึ่ง แต้ม พอตีตอนเลเวลแปด สิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ ได้ cri dam หมดเลย ก็คือได้อีก สี่ แต้ม ก็รวมกันเป็นทั้งหมด หก แต้ม เพราะฉะนั้นชิ้นดอกไม้ผมคะแนนรวมเป็น หก เต็ม เก้า ในขณะที่ขนนกเนี่ยผมได้มาตอนแรกมี สาม ออฟ ก็คือมี เอช พี Flat มี Attack Percent แล้วก็มี Cri Rate ซึ่งมันได้ใช้แค่ Attack Percent กับ Cri Rate ส่วน เอช พี Flat อ่ะผมไม่อยากนับเนาะ ก็จะได้มา สอง แต้ม ในขณะที่ตอนที่ขึ้นเลเวลสี่เนี่ยผมตีออก cri dam มา หนึ่ง ครั้งก็จะได้เป็นอีก หนึ่ง แต้ม แล้วก็ตอนเลเวลแปดผมได้ cri rate มาก็จะได้อีก หนึ่ง แต้ม แล้วก็เลเวลสิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ ได้ cri dam ทั้ง สาม ครั้งเลย ก็จะได้มาอีก สาม แต้ม รวมกันชิ้นขนนกผมก็จะมีทั้งหมด เจ็ด แต้มครับ มาดูชิ้นต่อไปก็คือเป็นชิ้นนาฬิกา ในนาฬิกาเนี่ยตอนที่ได้มาตอนแรกผมมีอยู่ สาม ออฟเหมือนเดิม ก็คือมี เอช พี Flat มี Attack Percent แล้วก็มี Cri Dam เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สอง แต้ม เพราะว่า เอช พี ไม่นับ แล้วก็ตอนที่ตีขึ้นเลเวลสี่เนี่ยผมได้เป็น Cri Rate มา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็นับเป็น หนึ่ง แต้ม ตอนเลเวลแปดกับเลเวลสิบสองได้ Cri Rate มาเหมือนกันก็ได้อีก สอง แต้ม แล้วก็ตอนเลเวลสิบหกกับเลเวลยี่สิบได้ Cri Dam มาอีก สอง แต้ม รวมกันเป็น เจ็ด คะแนน แล้วก็ถ้วยเนี่ยตอนที่ได้มาตอนแรกมันมี สาม ออฟเหมือนกัน ก็คือมี Cri Rate สองจุดเจ็ด เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack ซึ่งมันใช้ได้ทั้ง สาม อันเลย ผมก็ให้เป็น สาม แต้ม ในขณะที่ตอนเลเวลสี่เนี่ยมันไปออก Defense Defense Flat มา ก็คือไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ให้เป็น ศูนย์ แต้มไป แล้วก็ตอนที่ตีตอนเลเวลแปด สิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ มันออก Cri Rate มาทั้งหมด สี่ ครั้งก็ได้อีก สี่ แต้ม รวมกันแก้วใบนี้ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด คะแนนครับ หมวกก็เป็นหมวก cri rate ที่มีออฟรองเป็น cri damage ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนที่ได้มาตอนแรกเนี่ยมันมี cri dam กับ Attack เปอร์เซ็นต์ที่มันใช้ได้ก็นับเป็น สอง แต้ม ส่วน Attack Flat อันนี้เราจะไม่นับ ในขณะที่ตอนที่ขึ้นเลเวลสี่เนี่ยมันได้ อี อาร์ เปอร์เซ็นต์มาก็คือได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก็นับก็นับไปเพราะว่ามันทำให้เรา ulti ได้เร็วขึ้นใช่ไหมผมก็นับก็คือเป็นอีกหนึ่งแต้ม พอตอนเลเวลแปดไปตีติด Attack ก็ได้เป็นศูนย์ไปเพราะผมไม่นับ พอไปตอนเลเวลสิบสองได้ค่า อี อาร์ เปอร์เซ็นต์มาก็ได้อีกหนึ่งแต้ม แล้วก็ตอนเลเวลสิบหกกับยี่สิบได้มาอีกได้ได้อ่า cri damage มาสองครั้งก็ได้อีกสองแต้มรวมกันเป็นหกคะแนน เพราะฉะนั้นคะแนนโดยรวมของ Artifact ของจงหลีมันก็จะอยู่ที่ สามสิบสาม เต็ม สี่สิบห้า คะแนน มาจากดอกไม้หก ขนนกเจ็ด นาฬิกาเจ็ด ถ้วยเจ็ด แล้วก็หมวกหกครับ แต่ละอันนี้คือเต็มเก้านะ เต็มเก้ารวมกัน ห้า ชิ้นก็เป็น สี่สิบห้า ก็ได้คะแนนรวม สามสิบสามจุด อ่า สามสิบสาม คะแนนเต็ม สี่สิบห้า คะแนน ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้อันนี้จะเป็นตารางของ ตัวละครที่ผมปั้นๆไว้อ่าแล้วก็คะแนนของ Artifact ที่ผมทำได้ในตัวละครแต่ละตัวอย่างเช่นจงหลีเนี่ยได้ สามสิบสาม จีนได้ สามสิบสอง คาซึฮะได้ สามสิบสี่ เซียวได้ สามสิบสี่ อายากะ สามสิบสอง เวนติ ยี่สิบแปด ไรเดน สามสิบ ฮูเต๋า สามสิบเจ็ด เบนเน็ต สามสิบสอง กันยู สามสิบสาม ไออาร์ แล้วก็โยมิยะ ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็ยูล่าเนี่ย ยี่สิบสาม จริงๆ คืออย่างถ้าเป็นตัวหลักหรือเป็นตัว ดี พี เอส เราอย่างผมใช้เซียวกับเนี่ยเซียวเป็นตัว ดี พี เอส หรือว่าใช้ อ่าฮูเต๋าบ้างบางครั้งอย่างเงี้ยตัว ดี พี เอส คะแนนมันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ คะแนน ก็ถือว่าสูงมากแล้ว อ่ะแล้วก็ตัวที่เป็นตัว sub burst หรือว่าตัว sub ดี พี เอส อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า คะแนน ส่วนตัวที่เป็นตัว sup ธรรมดาก็จะอยู่ที่ต่ำกว่า สามสิบ ลงมา อ่ะถ้าทำได้ประมาณนี้ก็ถือว่าถือว่าตัวละครนั้นทำ Artifact ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว ครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นค่าของคะแนนคร่าวๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงอย่างคะแนนเนี้ยมันเหมือนไม่ไม่เยอะใช่ไหมมันเหมือนเต็ม สี่สิบห้า เราได้แค่ สามสิบสาม สามสิบสอง แต่ถ้าไปดู status ของตัวละครจริงๆอ่ะผมว่ามันก็พอใช้ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หลังจากที่เราดูวิธีการนับคะแนน Artifact มาแล้วใช่ไหมครับ อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าจงหลีผมเนี่ยเขาได้คะแนน Artifact อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม คะแนนเต็ม สี่สิบห้า คะแนน ซึ่งมันดูไม่เยอะมันดูหายไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเรามาดูที่ status โดยรวมของจงหลีเนี่ยมันก็จะได้เลือดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน เพราะว่าผมเล่นเป็นสาย burst เนาะไม่ได้เล่นเป็นสายโล่ อ่าจงหลีผม ซี หก ด้วยความที่ตอน ซี สอง เนี่ยสามารถที่จะรีโล่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่เราใช้ ulti มันก็จะมีการสร้างโล่ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ตอนที่ได้ ซี สาม เนี่ยก็จะไปเพิ่มเกี่ยวกับเลเวลของ skill E ซึ่งทำให้โล่เราหนาขึ้นอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปทำเป็นจงหลีสายโล่เนาะเล่นเป็นสาย burst น่าจะคุ้มกว่า ส่วน status โดยรวมก็คือเลือดจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน พลังโจมตีอ๋อขอโทษนะครับ ใส่หอกผิด อ่ามันผมใช้โฮมาอยู่นะสลับกับฮูเต่าอยู่ตอนนี้ อ่าพลังอ่าเลือดจะอยู่ที่ สามหมื่น แล้วก็พลังโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า cri rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าจุดสอง cri dam อยู่ที่ ยี่สิบสองอ่า สองร้อยยี่สิบหกจุดห้า ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ประมาณนี้ก็เป็น status ที่ผมว่าโอเคแล้ว ก็ถ้าถ้ามีชิ้นที่ดีกว่าผมก็อาจจะมาเปลี่ยนให้คะแนนของ Artifact ตัวรวมมันสูงขึ้น แต่ว่าณตอนนี้คือเขาเป็น sub burst อะคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบห้า ก็น่าจะโอเคแล้วครับเนาะก็อยู่กลางๆที่ สามสิบสาม ก็โอเค ในขณะที่อย่าง คาซึฮะเนี่ย ผมใช้เป็นดาบ Freedom Sworn อ่ะก็คือตัวเขาก็เป็นโตเป็นชำนาญธาตุใช่ไหมไม่ได้โตเป็น cri rate cri dam อยู่แล้ว ดาบก็ไม่ได้มี cri rate cri dam มา ผมก็เลยใช้ Artifact เนี่ยเป็นสี่เซตลมเพื่อเอาค่าของชำนาญธาตุด้วย นาฬิกาใส่เป็นชำนาญธาตุ แล้วก็แก้วเนี่ยหาตรงเซตไม่ได้ครับ ก็เลยใช้เป็นของชิเมนาวะแทน หมวกด้วยความที่หาไม่ได้เหมือนกันที่เป็นชำนาญธาตุเนี่ย แต่ว่าได้อัตราคีที่ออฟลองเป็นชำนาญธาตุมา ผมลองคำนวณดูแล้วอะถ้าไปเปลี่ยนพยายามหาหมวกให้มันเป็นชำนาญธาตุมันจะเพิ่ม มันจะ buff เพิ่มขึ้นได้แค่นิดเดียว มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้อันนี้ไปเลยแล้วค่าคะแนนมันค่อนข้างสูง ผมก็เลยอย่างอันเนี้ยมันได้ชำนาญธาตุมาสามแต้มใช่ไหมคีแดมสองแต้ม แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานสองแต้มมันก็เป็นเจ็ดแต้มแล้วอะจากเก้าผมก็เลยไม่หาใหม่ละ ชำนาญธาตุจะอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าครับ แล้วก็ cri rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม cri dam อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสาม มันอาจจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวถ้ามีให้เปลี่ยนผมก็อาจจะเปลี่ยน ก็ประมาณนี้ครับ เห็นปะว่าคะแนนของคาสึฮะตอนที่ที่ได้จากตารางเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมาก มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ คะแนน แต่ว่าโดยรวม artifact มันก็โอเคแล้ว เพราะว่า อ่าอย่างที่ผมบอกว่าประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ยมันก็ถือว่าโหดมากๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องเกิน สี่สิบ ขึ้นไปเนาะ มันทำยากมากๆอันนั้นอะมันจะเปลืองเวลาแล้วก็เปลืองเรซินในการที่เราจะเอาไปลงของ ทำตัวละครตัวอื่นเนาะอย่างเซียวก็เหมือนกัน เซียวเนี่ยผมก็ได้ที่ สามสิบสี่ เหมือนกัน แต่ว่า ตัว ดอกอ่าเดี๋ยวนะดอกไม้เนี่ยค่อนข้างสวย ก็คือได้ใช้ทุกออฟเลย อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้คะแนนเต็มนะ ได้เจ็ดคะแนน เพราะว่าตอนได้อ่าได้แปดคะแนน เพราะว่าได้มาตอนแรกเนี่ยมัน มันมีแค่สามออฟ มันก็เลยหายไปหนึ่งแต้มเลยตอนแรก ก็ก็เลยไม่ได้คะแนนเต็มไป แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ได้แปดแต้มเหมือนกันครับ ก็คือมันหายไปอันนึงตอนที่ตอนที่ได้มาครั้งแรกมันมีแค่สามออฟ ก็เลยได้เต็มที่แค่แปดเต็มเก้า อ่าส่วนนาฬิกาเนี่ยก็ได้แค่เจ็ดเต็มเก้า เพราะว่ามันมาติดพลังชีวิตไปหนึ่งอัน อ่าแล้วก็ติด อ่าโจมตีคือได้มาสี่ออฟ แต่ว่ามันเสียไปสองออฟ ก็เลยได้แค่เจ็ดเต็มเก้า แล้วก็ถ้วยอันนี้ยังแย่อยู่ครับ ได้แค่สามแต้มเอง เพราะว่าออฟอื่นมันไม่ได้ใช้เลย ถ้าหาได้เซียวผมก็น่าจะจากสามสิบสี่ มันก็อาจจะกลายเป็นสามสิบเจ็ด ซึ่งมันก็จะดีขึ้นไปอีก แต่มันยังหาไม่ได้ครับถ้วยอันนี้เนาะ จริงถ้าไปใส่ถ้วยโจมตีอ่ะมันจะดีขึ้น แต่ว่า อืม เอาถ้วยลมดีกว่า ขี้เกียจเปลี่ยนครับ ส่วนหมวกของเซียวเนี่ยก็จะอยู่ที่แปดแต้มเนาะ ก็ขาดไปหนึ่งแต้มเหมือนกัน ก็คือ อตอนที่ได้มามันได้มาแค่สามออฟเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ สังเกตว่า คะแนนมันไม่ได้เยอะ ก็คือมันอยู่ที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ แต่ว่าโดย status โดยรวมเนี่ย เห็นไหมเซียวผมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มีชำนาญธาตุติดมานิดนึง เวลาทำความเสียหายธาตุลมก็ยังพอกระจายได้บ้าง แล้วก็อัตราคีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ความแรงคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เล่นโอเคแล้วครับ ก็ทำ damage ทำอะไรได้โอเคปกติ ผมก็เลยทำไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ทำตัวละครอื่น สังเกตว่าผมจะทำตัวละครไว้ค่อนข้างเยอะ เอาไว้เล่นแบบหลากหลายอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เอาเรซินทั้งหมดไปลงกับตัวละครใดตัวละครหนึ่งแบบมากเกินไป ก็จะได้มูลค่า substat มาประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังทำ Artifact ให้กับตัวละครของเพื่อนๆนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ